ใครจะไปสู้กับใครอะคะ
ไอ้กิจมันจะไปขึ้นเขียงสู้กับพี่โจ๊ก ชิงตั๋วไปดูคอนเสิร์ตกับไอติมกลางคอนโดพรุ่งนี้
ซุปตาจะซุปตาแพ้
เฮ้ยเต้าเจี้ยอย่างนายจะเอาอะไรไปสู้ฮะ
แต่ผมก็มั่นใจอยู่อย่างนึงนะครับ ว่ายังไงเนี่ยก็ต้องมีทุกคนคอยให้กำลังใจผมอยู่แล้วจริงเปล่า
พี่โจ๊กมาแล้วค่ะ
อะไรอะคุณ
แฟนคลับ พี่โจ๊กก็จะได้รู้กันไปสักทีว่าใครกันแน่ที่รักพี่โจ๊กจริง พี่โจ๊ก
นี่คุณก็เป็นไปเขาด้วยเหรอ
พี่ฟ้าเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าทีมเลยละค่ะเนอะ พี่โจ๊กโซฮะพี่โจ๊กโซฮะพี่โจ๊กโซฮะ
ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
ก็การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่งน่าเสียดาย น่าเสียดาย ไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ แกต้องเอาชนะไอพี่โจ๊กให้ได้เว้ย สู้ๆ
อุ้ยอุ้ย ถ้าจะเล่นมุกสะดุดรักแล้วก็มันเก่าไปแล้วล่ะค่ะ
โอ้ไม่ใช่นะครับ มันมืด มองไม่เห็นจริงๆ
งั้นถอดแว่นไหมคะ
โอ้ไม่ได้หรอกครับ เพราะนี่มันเป็นสัญลักษณ์ของพี่เลยนะครับเนี่ย น้องไอติมนั่นแหละครับเย็นนี้เนี่ยต้องออกงานอีเวนต์กับพี่พี่ว่าควรจะมี character หน่อยนะครับ อาอาจจะไปหาพวกไม้ดอกไม้ประดับเฮ้ย ดอกไม้มาประดับที่ผมอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยคะ
ไม่ใช่พี่ว่าอันนี้ดีกว่าครับ
ฮะ
ใส่ไว้จะได้ไม่ดับเพราะว่าเดอะสตาร์อย่างพี่เนี่ยเจิดจ้าฉายแสงมากนะครับ เป็นแฟนพี่ต้องอดทน
แต่ เราไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆนะคะ
อีกไม่นานหรอกครับ พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
เอาคืนนี้ให้รอดก่อนไหมคะ งานจะเริ่มละรีบไปดีกว่าค่ะ
พี่จ๊อกโซฮะพี่จ๊อกโซฮะพี่จ๊อกโซฮะ
โอ๊ย เราอ้อมไปทางด้านหลังดีกว่าค่ะ
ใจเย็นๆครับ โอ้พี่โจ๊กมีพอให้ใช้ทุกคนครับผม ใจเย็นนะครับ
พี่โจ๊กคะ
ครับผม อุ้ย พระเจ้า
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
พ่อ
ไปไหนกันมา ได้ข่าวว่าเลิกงานสามทุ่มไม่ใช่เหรอแล้วทำไมกลับมาดึกป่านนี้
ตกลงใครเป็นผู้ปกครองของไอติมกันแน่เนี่ยฮะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เองครับคุณลุง
ไม่ต้องจัดการอะไรทั้งนั้นน่ะ พอดีว่าพอเลิกงานก็สัมภาษณ์ต่อยาวเลยดึกนะคะ
คนธรรมดาอย่างนาย ไม่มีทางเข้าใจหรอกว่าซุปตาอย่างเราสองคนต้องเจออะไรมาบ้าง โดนมาเยอะ เจ็บ เยอะ
ซุปตาหรือนักมวยเนี่ย
เราต่างกันเกินไป คนในวงการเท่านั้น ที่จะเข้าใจกันมากที่สุด
ไอ้เต็ม
พอแล้วกลับไปได้แล้ว นายนั่นแหละพี่โจ๊ก เขาอยู่คอนโดนี้กันหมด
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับ ไปเต็ม
ยังไม่ไปอีกเหรอ เฮ้ย
สิบสองชั่วโมงที่เราจะไม่ได้เจอกันนะ พี่ก็คิดถึงไอติมนะ
เดี๋ยว
งั้นขอกาแฟสักถ้วยก็ได้ครับ
พ่อ
เช็ดด้วย
เออพี่โจ๊ก
นายต้องชนะการแข่งขันนี้ให้ได้นะ
นี่ แสดงว่าเธออยากไปกับฉันใช่ไหมอ่ะ หรือว่า
ดูพี่โจ๊กดิฉันอยู่ด้วยแค่สิบนาทีก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวฉันมันไม่ใช่ซุปตานะ เรามันต่างกันเกินไป เธออยู่กับฉันแล้วเธอไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยหรอก มีนายคอยทำโน่นทำนี่ให้ได้ไง ไปเอาน้ำให้หน่อยดิ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันเพื่อชิงน้องไอติม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิงอะไรนะฮะ
เออชิงบัตรคอนเสิร์ตไปดูคอนเสิร์ตโตเมโต้ไก่ติมต่างหากค่ะ
นั่นแหละ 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 อ่ะค่ะเอ่อขอแนะนำอันดับแรกนะคะ มุมแดงของเราค่ะ คือน้องโจ๊กสิทธิ์โซฮอตค่ะ พี่โจ๊ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะก็คือน้องกฤตินสิทธิ์กวินค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย เกี่ยวอะไรกับฉันอ่ะ
ก็เพื่อความหล่อพี่จะส่งมาที่ผมแล้วไง สวัสดีครับ
เสียงแอร์ดังๆเออขอเสียงแฟนคลับของน้องกฤตหน่อยค่ะอ้าว
เออ เออ มันเงียบจังอ่ะ เอาเลยครับ
เสียงแฟนคลับที่ไหนอะคะ จนตรอกจริงๆ
โอเคค่ะอันดับต่อไปนะคะคุณนิดาก็จะขอแนะนำคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกสามท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกค่ะ ใครที่จะเข้าใกล้น้องไอติมก็จะต้องผ่านท่านผู้นี้ไปก่อนนะคะเขาก็คือคุณพ่อจอมเฮียบสุดจู้จี้ขี้บ่นขี้ระแวงเรื่องมากเรื่องเยอะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แนะนำแค่นี้พอไหม
คุณระนองค่ะ
สวัสดีครับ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 
ส่วนท่านที่สองนะคะเขาก็คืออดีตเด็กเนิร์ดที่ผันตัวมาเป็นหนุ่มสุดเท่ ถ้าเขาไม่อกหักจากน้องไอติมก็คงจะไม่หล่อขนาดนี้หรอกค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฮะ สวัสดีครับผมสามครับ
ค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือต้นเหตุที่ทำให้เกิดการแข่งขันในวันนี้น้องไอติมค่ะ โอ้ยเริ่มเริ่ม เออเอาละค่ะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะขอเชิญชมการแข่งขันดวลเพลงระหว่างโจ๊กโซฮอตและน้องกฤษได้นะบัดนี้ค่ะ
ไม่ว่าความฝัน